เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า รถคันนี้ แปลงร่างภายในได้อย่างไรนะครับเราจะเรียกมันว่า เครื่องแต่งกายของรถเบนซ์คันนี้นะครับรถเบนซ์คันนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ
เออเป็น Sprinter ครับผม
ครับ Sprinter นะครับ
เป็น Sprinter
ครับ นี่แหละครับ เอาละครับเราจะเชื่อมต่อไปสู่ห้อง กัปตันนะครับห้องขับนะครับ กระจกสองชั้นนะครับกระจกชั้นแรกนั้นก็เป็นกระจกที่เป็นใสนะครับ ม่านชั้นที่สองนั้นก็เป็นทีวีนะครับนี่แหละครับในการมูฟนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการตกแต่งที่ เป็นในรูปแบบของ super high-end นะครับก็ <coughs> ถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมชิ้นหนึ่งนะครับที่ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกได้ไหมครับคุณก้องครับ
โอ้น่าจะน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกครับผม
หนึ่งเดียวในโลกนะครับ ก็ นี่คือการให้เห็นว่าการเชื่อมโยงในระหว่างห้องกัปตันนะครับหรือในห้องขับ กับห้องโดยสารแยกกันอิสระและก็เป็นส่วนตัวมากน้อยเพียงใดนะครับและก็เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดลึกๆกันในเรื่องของ control room นะครับในระบบ คอนโซลนะครับมีลูกเล่นอะไรบ้างครับคุณก้องครับ
ครับตัวนี้ก็จะแฝงไปด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับ
อ่า ครับ
เรียกเรียกได้ว่าจะ ทุกเทคโนโลยีเนี่ยมารวมอยู่ที่ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ
ครับ คลาสสิกมากเลยนะครับมีไฟไฟตัวนี้ผมเชื่อว่าคงไม่มีขายทั่วไปใช่ไหมครับคุณก้อง
ครับผมอ่านี่เราเราคัดคัดสรรมาอย่างอย่างพิถีพิถันมากนะครับ
ครับครับ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะโดยเฉพาะเลยนะครับ
เอ่อในส่วนนี้ก็เป็นลักษณะมอนิเตอร์ใช่ไหมครับ
ครับผมนี่จะเป็นเครื่องเล่นนะครับเป็นเครื่องเล่นเอ่อ
อ่า ฮะฮะ
ซี วี ดีนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเครื่องเล่นสำหรับอ่า audio file
ครับ Audiophile นะครับเป็น
ครับผม เป็นแม็ก
แบรนด์ดังนะครับแบรนด์ระดับโลกนะครับถือว่าเป็น
ครับผม
high-end มาระดับมากกว่า สี่สิบ ปีนะครับ McIntosh นะครับ McIntosh
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น processor
เป็น processor นะครับ
นะครับครับ เป็นหัวใจหลักของของเสียงเลยครับ
ครับ
นะครับ
processor ของอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นของ Audison ครับ
Audison นะครับ Audison นี่เป็นแบรนด์ของอิตาลีใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็เป็นสิ่งของที่รวบรวมความ high-end ในทุก ชิ้นนะครับเป็นการเลือกเฟ้นมาโดยเฉพาะนะครับ และก็ในคอนโซลนี้อันนี้นี่เป็นอะไรครับ
ตัวนี้ก็จะ
อันนี้เป็น
นะครับความหรูหราตัวนี้นี่เราจะซ่อนไว้
โอ้โห เป็นระบบไฟฟ้าทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้เป็นวางโน้ตบุ๊กใช่ไหมครับวางโน้ตบุ๊กได้ทานอาหารได้นี่ก็จะมี
ฟ้าครับ ครับผม ทานอาหารได้
มีที่วางแก้วขวดน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับ อันนี้เป็นการเคลือบแบบไหนครับเนี่ยเคลือบเขาเรียกอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นเอ่อเป็นเคลือบลายไม้นะครับ
เคลือบลายไม้นะครับ
เคลือบลายไม้ขึ้นมา
ครับ อันนี้ก็เป็น ประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นชิ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหเนียนเนียนมากเลยนะครับ
สร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมาใหม่เลยครับ
ครับ แล้วเอ่อยังมีอะไรซ่อนอีกป่ะคุณก้อง
ก็มีฝั่งนี้ครับผม
ฝั่งนี้ใช่ไหมครับอ่าเราสลับที่กันครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิงนะครับ
ครับ
เราก็จะมีเครื่องเล่น เอช ดี Player
อ๋อ เอส ดี นะครับ เอส ดี Player นี่เล่นอะไร
ครับผม ก็เล่นได้เล่นพวกภาพหนังนะครับ แล้วก็มีเราสามารถที่จะใส่พวกฮาร์ดดิสก์ ครับ
ฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมครับ
ครับ
ฮาร์ดดิสก์ก็เป็นเป็นเป็นพวกของ home use ทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมได้ได้ได้ทุก format เลยครับ
ฮะ
ได้ทุก format ของของของในโลกนี้เลย
อ่าขขบวนการ storage ทั้งหลายสามารถเชื่อมโยงได้หมดนะครับ
อ่า เชื่อมต่อได้เลยครับผม
ครับ
อ่าเชื่อมต่อได้เลย แล้วก็ควบคุมจากด้านนู้น
อ๋อ
นะครับ
ก็เรียกว่า <coughs> เครื่องมือไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad อะไรต่างๆนี่
อ๋อเชื่อมเชื่อมต่อได้หมดทุกทุกทุก
ทุกตัวนะครับ
อ่าทุกตัวครับ ทุก format
ทุก ทุก format ในโลกนี้ที่
ในโลกนี้ที่มีอยู่
ที่เป็นสากลนะครับ
ใช่ครับ
ฮะเออคุณก้องครับไอ้ตรงที่เป็นลายไม้ใต้ลำโพงนั่นคืออะไรครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น
โอ้เป็นที่เก็บของใช่ไหมครับเป็นที่เก็บของ
อ่าก็จะมีช่องเก็บของ กระจุกกระติกนะครับ
built-in หมดเลยนะครับ
built-in หมดครับ
ก็มีแสงสว่างให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ถือได้ว่า
backlight มี backlight ให้
เอ่ อ เอ่อผมเชื่อว่ามันคงเกินคำว่าอ่านใจผู้ใช้ได้อย่างลึกซึ้งนะครับเพราะว่าเอ่อผมเชื่อว่าลูกค้าคนหนึ่งที่เข้ามาในร้านคงไม่สามารถที่คิดรายละเอียดอะไรได้มากมายขนาดนี้
ครับผม
กำมังครับ
ก็ต้องมีการเชื่อมเชื่อมโยงระหว่างลูกค้า
ครับ
กับตัวตัวร้านค้านะครับ
อ๋อ
เราก็มีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาว่า
อ่า
ความต้องการของลูกค้าเนี่ยของแต่ละท่านเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไง
โอ้ผมเชื่อว่าการสื่อสารตรงนี้ที่จะเรียนรู้ความต้องการของเอ่อผู้มาใช้บริการนี่คงเป็นเรื่องยากเย็นพอสมควรนะครับต้องต้องใช้จิตวิทยาค่อนข้างลึกซึ้งในการที่จะอ่านใจผู้ใช้จึงจึงได้ตอบสนองได้เอ่อแนบเนียนขนาดนี้นะครับ
อ่า ครับผม ครับ ครับผมแล้วมี
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูตรงตรงส่วนตรงกลางนะครับเป็นอะไรครับเห็นมีติดเอ
กลางก็
บี อาร์นี่คืออะไรครับ
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นห้องเย็น
ฮะ ห้องเย็นใช่ไหมครับ
ห้องหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่
โอ้โห
ต้องการ
ทีแรกผมคิดว่าเป็นเป็นคอนโซลนะที่เก็บของอะไรอ๋ออันนี้เป็นตู้เย็นนะครับตู้เย็นที่เอ่ออุณหภูมิตอนนี้ปรับปรับอยู่ที่สิบสอง
ตู้เย็นฮะ สิบสององศาครับ
องศานะครับ
จริงๆแล้วได้ได้ได้ถึงช่องฟิตเลยฮะ
ช่องช่องฟิตเลยนะครับ
ได้ถึงช่องฟิตเลยครับผม
อันนี้เป็นช่องฟิตหรือเปล่าครับ
ครับผมได้ถึงช่องฟิตเลยครับ
อ่า
อุณหภูมิใช้ได้เลยครับ
โอ้โห ก็เอ่อผมว่าดีกว่าบ้านอีกนะเนี่ย
<laughs>
อ๋อนี่เป็นยี่ห้อ เอ บี อาร์ เลยนะเป็นเป็นแบรนด์ดังนะฮะฮะ
ใช่ครับตัวนี้ดีไซน์มาสำหรับในในเกี่ยวกับพวกรถยนต์ แคมปิ้งอะไรต่างๆนะฮะ
อ๋อ
สั่งพิเศษมาเฉพาะ
ฮะ
เฉพาะเกี่ยวกับการเดินทางโดยตรงเลยครับ
ครับ แล้วในรายละเอียดส่วนบนนี่แหละครับคุณก้อง
ตรงนี้ก็จะ เกี่ยวกับเรื่องของเสียงนะครับ
อันนั้นลำโพงใช่ไหมครับ
อ่านี่จะเป็นลำโพงฮะ
คันคันนี้เห็นเห็นเห็นใช้ McIntosh แอมก็เป็น McIntosh นะครับผมอยากทราบว่าเป็นลำโพงอะไรครับ
ตัวนี้ลำโพงเนี่ยพิเศษนะฮะเสียงเนี่ยจะเป็นสามทางเป็นของแซมบัสครับผม
อ่ะ ครับ อ๋อของแซมบัสนะครับ
แซมบัส
อ๋อ
แซมบัส
ครับ แล้วก็ เอ่อมีอะไรซ่อนอยู่บ้างผมเห็น
นี่ก็จะมี power amp
รู้สึกผมจะเห็น McIntosh อยู่ตรงนี้นะครับเป็น power amp นะครับ
อ่านี่ครับผม
McIntosh นะครับ
power amp high end
ก็ ก็ยังมีรายละเอียดซ่อนอยู่ภายในอีกมากมายนะครับ ก็คงไม่รู้จะบอกอย่างไรนะครับว่า เอ่อเครื่องแต่งกาย ในรถคันนี้ถ้าเปรียบเสมือนแล้ว เอ่อมนุษย์เราที่ มีกระตังนะครับก็คงจะ เลือกเฟ้น สินค้า อุปกรณ์แต่งกายนะครับใน ในแบรนด์นะครับก็ส่วนใหญ่ก็คงจะต้องเป็นหลุยนะครับ หรือว่าเป็นสินค้าค่ายของอิตาลีหรือของฝรั่งเศสนะครับก็ถือว่าเป็นของที่ในระดับ high-end ทั้งสิ้นนะครับในรถคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับการเลือกเฟ้นสิ่งของที่มาตกแต่งหรือมาประดับ กายของรถคันนี้นะครับก็ ถือได้ว่ามีความวิเศษมากนะครับเพราะว่าในการเลือกเฟ้นแม้กระทั่ง ในเลือกการเช่นในการเลือกด้ายนะครับด้ายที่จะมาเย็บก็เป็นการเลือกเฟ้นนะครับแล้วก็ ในเรื่องราวของหนังนั้นนะครับก็เป็นหนัง มีความพิเศษอะไรไหมครับคุณก้องในเรื่องของหนัง
ครับแล้วตัวตัวหนังเองเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เราใช้หนังคุณภาพที่เรียกว่าพรีเมียมจริงๆนะฮะพรีเมียมจริงๆเลยตัวหนังเนี่ยนุ่มแล้วก็หนาเป็นพิเศษ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะหนาเป็นพิเศษ
เอ๊ะแล้วในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยมันมันเป็น เป็นดีไซน์ของทาง